สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ไม่ได้ทำคลิปสองวันนะคะ มัวแต่แบบ ย้ายของนู่นนี่นั่นเนาะหลายอย่างนะคะอ่ะวันนี้ได้กลับมาทำคลิปแล้วนะคะ สดชื่น ชื่นบาน <laughs> สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ก็ อ่าเรามาแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆให้กันนะคะ กับหัวข้อวันนี้เอมไม่มีหัวข้อนะในเรื่องพลังงานความรักวันนี้ ก่อนอื่นเลยขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้แล้วกันนะคะว่า พลังงานของแต่ละท่านเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องในทิศทางความรักของแต่ละท่านแล้วกันนะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะว่าแต่ละท่านมีพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ว้าว มีความอบอ้อมอารี มีจิตใจที่เมตตากรุณานะคะ ประดุจดั่งแม่เลยนะ เป็นคนชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เป็นคนอ่อนหวาน ระเมียดระไมนะคะ เป็นแบบไหนต่อว้าว เป็นคนมีทรัพย์นะคะ ฐานะดีมั่นคงนะคะหลายๆท่านอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอสังหาแบบนี้ก็ได้นะคะ บ้านเช่าอสังหาริมทรัพย์ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับในเรื่องของในครอบครัว ทำกับครอบครัวนะคะ แต่บ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่มีฐานะ มีทรัพย์สมบัติที่ดีมากๆพอสมควรเลย นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไร เป็นคนที่แบบ เป็นคนมีวางแผนดีนะคะ หนักแน่นมั่นคง ว้าว The World ก็ขึ้นมา ครบพร้อมรอบบริบูรณ์ มีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะคะ เจออะไรมามาก หรือใครๆหลายๆคนอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของงานสื่อสารออนไลน์ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศได้ด้วย นะ ค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะ อาอาจจะเกิดวันเสาร์ เกิดธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ มีอะไรอีก ขออีกสักหนึ่งใบ ว้าว เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามามาในวันนี้เป็นคนที่มีเมตตาเข้าอกเข้าใจผู้อื่น นะคะ เอ่อ แล้วก็มีพลังงานของความ มีพลังงานของการดึงดูดความรักสูงมากๆด้วย พลังงานวันนี้เพอร์เฟกต์มากนะคะ ใน ในด้านของถ้าการจะดึงดูดความรักเข้ามานะ เป็นคนที่มีเมตตากรุณา ครบพร้อมบริบูรณ์ ทรัพย์สมบัติ การเงินการทอง อื้อหือ แล้วก็เป็นคนขยันทำมาหากิน แวง <laughs> วางแผนทำอะไรดีมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ที่วันนี้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ของเอมนะคะ แต่บ่งบอกว่าเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ มีเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็ อืม แล้วก็มีพลังงานของการแบบดึงดูดคู่มากๆ ถ้าใครยังโสดอยู่นะ มีเกณฑ์ดึงดูดดึงดูดคู่ได้สูงมากๆด้วยนะคะ หรืออาจจะได้เป็นคู่ทางไกลแบบนี้อะไรก็ได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอให้ไพ่มาเล่าเรื่องความรักของคุณหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องหน่อย สำหรับพลังงานดีๆขนาดนี้ ความรักเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอดูอดีตก่อนนะ ถ้าใครพลังงานตรงไปต่อกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็รับชมรับฟังเป็นวิทยาทานไว้ก็ได้นะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะว่าแต่ละท่านแต่ละคนในอดีตความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอห้าใบนะ ขออดีตห้าใบ อืม หลายๆคนอาจจะไปอยู่ในความรักที่เป็นความรักที่เป็นความลับได้ด้วยนะคะ หรือมีความรักแต่ไม่อยากเปิดเผยไม่อยากบอกให้ใครรู้แบบนี้ก็ได้นะ ขอเก็บเงียบ อืม มีแต่มันมีความชัดเจนอะไรบางอย่างในนั้นนะคะ อ่ะ อาจจะเป็นในทิศทางจริงๆนะคะ แบบว่าก็เป็นคนที่มีความรักแหละ แต่ก็ไม่ได้อยากเปิดเผยให้ใครต้องมารู้ใน ในเรื่องราวส่วนตัวนะคะ ไปเจอคนที่มีเสน่ห์มากๆมาด้วยนะ มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ แล้วก็มีความพยายามลงทุนลงแรงทำเพื่อกันและกันนะคะ ไม่มีความชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อดีตเป็นอย่างไร อืม เอ่อ เอ็มมองแบบนี้นะคะ มันเป็นความรักที่ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เหมือนกำลังอยู่ในจุดเริ่มต้น มันมีความหลงไหลได้ปลื้มกันพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ามันมีแรงเสน่ห์ของการดึงดูดนะคะ แล้วก็หลายๆคนในอดีตที่ผ่านมายัง ยังไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่มันมีความชัดเจนอะไรบางอย่างในใจนะคะ แต่ก็ แล้วก็ดูว่า สำหรับคนที่เข้ามาในคลิปนี้วันนี้ คนที่คุณไปเจอมาค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่แบบเป็นคนทำงานเก่ง มีความสดใส หรือหลายๆคนอาจจะไปเจอคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ หรือต่อให้อายุเท่ากัน หรืออายุมากกว่า แต่เขาจะมีความสดใสในตัวเอง มีไฟ มี เขาจะมี เขาเรียกอะไร มีวินัยในการทำงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเป็น จะไปเจอคนที่มีเสน่ห์มากๆมาเลยนะ แล้วขอดูปัจจุบันหน่อยค่ะ ปัจจุบันเป็นอย่างไร พลังงานของคนที่มี อ่า เรื่องของความรักในวันนี้ ปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ หรืออีกในหนึ่งอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าในอดีตนะคะ เป็นยังไงต่อ จริงๆด้วยค่ะ มันมีความชัดเจนอะไรบางอย่างมากขึ้นกว่าในอดีตนะ อ่า สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ เอ็มมองว่าอาจจะยังเป็นคนที่แบบยังไม่ถึงขั้นแต่งงานกันนะ อืม แต่มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้สูญเสียผิดหวังเสียใจกันไปนะคะ ณ ช่วงนี้นะ อย่างไรต่อ อ่ะ เอ็มมองแบบนี้ค่ะ ปัจจุบันมันอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจความผิดหวังความสูญเสีย เสียใจกันไปบ้าง หรือ ความรักครั้งเก่าอาจจะจบไปแล้ว แล้วมันมีเกณฑ์ความรักใหม่ๆเข้ามาณปัจจุบัน อาจจะมีถึงสองคนเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นแค่คนเดียวเข้ามา ถ้าเป็นสองคนเข้ามา มีเกณฑ์ว่ามีทั้งคนที่อายุน้อยกว่าและอายุมากกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เพราะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังเก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างในอดีตไว้ยังไม่ปล่อย เป็นความรู้สึกสูญเสียเสียใจผิดหวังนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ มันมีถ้วย มันมีถ้วยที่แบบล้มไปแล้วกับถ้วยที่ยังตั้งอยู่อะค่ะ แสดงว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่แบบเหมือนคุณก็แบบดูเรื่อยๆก่อน เพราะว่าความสัมพันธ์ในอดีตที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจไปอะมันยังค้างคาใจอยู่เนาะเพราะว่า มองว่าในอดีตที่ผ่านมาคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตมองว่าจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความพยายามไปต่อมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆ แต่มันมีอะไรที่แบบอาจจะแบบมันอาจจะยังมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าเลยยังปิดเป็นความลับอยู่ นะคะ หรือต่อให้ความสัมพันธ์นั้น อยู่จนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ เหมือนมีการได้เริ่มต้นเริ่มทำอะไรกันที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็คนเราเนาะเวลามันคบกันมาผ่านระยะเวลากันนะคะ มันก็จะมีเรื่องทำให้แบบผิดหวังเสียใจกันกันไปบ้างนะอ่ะแล้วดูพลังงานความรักในอนาคตของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้ แต่อย่าลืมนะคะว่าพลังงานตัวตนของคุณนะมันขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณนะมีพลังงานที่ดึงดูดคู่ของคุณนะ คุณดึงดูด คุณมีแบบดึงดูดคู่อยู่นะคะ ขอดูอนาคตหน่อยว้าวความมีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะ อืม เป็นไงต่อ อ่า ถ้าใครมีความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาของการห่างกันไปนะ นะคะ เหมือนแบบ อืม สำหรับ เอ็ม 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 มองแบบนี้นะคะ สำหรับพลังงานวันนี้ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้นะ เอ็มมองว่า ณ ปัจจุบันตัวตนของคุณอะดึงดูดคู่ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนพลังงานมาเล่าย้อนของคนเก่าอะค่ะ ว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย ทั้งนั้นที่มีแรงดึงดูดต่อกัน แต่แต่ก็ไม่ได้แบบเปิดกันเป็นตัวจริงสักอ่าไม่ได้เปิดให้ให้โลกได้รับรู้อะค่ะ แล้วทีนี้ปัจจุบันนะคะมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันทำให้ผิดหวังเสียใจกันไป อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณได้ด้วย แต่ในอนาคตเหมือนคุณจะตัดสินใจในการที่จะเลือกการอยู่กับตัวเองก่อน การขออยู่กับตัวเองเหมือนเพราะว่าพลังงานที่มันเข้ามาณช่วงนี้มันมันทำให้คุณเกิดความผิดหวังความทุกข์ใจความไม่เป็นไปดั่งใจ อืม มีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรบางอย่างในใจคุณ แล้วคุณรู้สึกจริงๆอ่ะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะ แล้วก็มีแรงดึงดูดสูงมาก แต่ในอนาคตอ่ะมองว่าคุณเลือกที่จะขออยู่กับตัวเองก่อน ขอใช้อยู่ขอใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง แสดงว่าความรักที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านความรู้สึก คุณอาจจะถูกปล่อยปละละเลยนะคะ คุณเลยเลือกที่จะออกจาก ส่วนใหญ่แล้วอ่ะแบบเอ็มเอ็มให้เห็นนะว่า อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตอะค่ะ คุณเหมือนจะขอขออยู่กับตัวเองนะ อ่ะขอดูเรื่องคู่หน่อย เพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะมันให้เห็นถึงการดึงดูดเรื่องคู่เข้ามานะ แล้วคู่ของคุณจะคู่คู่ของคุณจริงๆมาเมื่อไหร่คะ ขอดูหน่อยนะ อืม ดูว่าจะบอกไหม ยังไม่มาตอนนี้จ้ะ <laughs> แต่จะมาไหมมา ช้านิดนึง โอเค เอ็มมองแบบนี้นะคะ คู่ของคุณเนี่ย ถ้าอยู่ๆเขาจะมานะ เขาจะมาแบบกระทันหัน มาแบบให้คุณไม่ทันได้ตั้งตัว ต่อให้คุณจะปิดกั้นตัวเองแค่ไหนนะคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ คุณอยู่แบบนี้คุณก็มีความสุขดีนะคะ แต่คนที่กำลังจะเข้ามาเป็นคู่ของคุณน่ะ คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาคุณนะ ต่อให้คุณจะปิดกั้น ต่อให้คุณจะอยู่กับตัวเอง ต่อให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณจะไม่ต้องการใครแล้วก็ตาม หรือบางคนอาจจะชอบการอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ แต่มองว่า คนคนนี้เวลาเมื่อเขาเข้ามาแล้วอะค่ะ เขาจะทะลุกำแพงคุณเข้ามา ไม่ว่าคุณจะปิดกั้นจะบล็อกยังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะกำแพงสูงแค่ไหน เขาจะทะลุกำแพงคุณเข้ามา คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยารักษาจิตใจ บาดแผลของคุณในอดีต คนคนนี้จะเข้ามายอมคุณ แล้วคนคนนี้จะเข้ามาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ขอขยาย The Tower หน่อยค่ะ อืม เหมือนจะมาพังอะไรบางอย่างในใจคุณนะ รักสามเศร้า รักที่เคยเกิด รักที่เคยเป็นทางเลือกนะคะ อืม นะ แต่ว่าในทิศทางช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์นะว่าคนเข้ามา ก็ยังต้องดูกันดีๆก่อน แล้วคุณพยายามแบบ ถ้าใครเข้ามาแล้วแบบ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ให้คุณมาเป็นทางเลือกอะไรเงี้ย คุณพร้อมสละเลยอ่ะ คุณพร้อมไม่เอานะคะ อ่ะ เอ็มขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle แสดงว่าในทิศทางของคนที่ดูในคลิปเนี่ยเหมือนแบบฉันขอโสดก่อนได้ไหม แล้วถ้าเข้าเข้ามาเข้ามาไม่ดีก็คือไม่เอา นะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อย โอ้ น่าจะไปเจอเรื่องราวมากมายจริงๆนะคะ การแตกสลาย เหมือนแบบ เหมือนไปอยู่ในห้วงความรักก่อนหน้านี้ไปอยู่ในห้วงความรักที่มันเป็นแบบเหมือนความรักที่เป็นกรียุคเลยอะมันมันเป็นฟีลแบบประมาณนี้นะคะแบบว่า เจอความรักกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สมหวัง แล้วบางคนอาจจะเป็นแบบนี้มาสักระยะใหญ่ๆแล้วด้วย นะคะแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเหมือนก็มีเกณฑ์ว่าจะยังเจอคนที่แบบจริงๆเจอคนถูกใจนะแต่พอเข้ามาแล้วก็ เหมือนมาสร้างความทุกข์ใจให้กันอีก หรือบางคนมาก็ เขาเรียกว่าอะไรเพราะฉะนั้นเอ็มมองว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้หรือจนแม้กระทั่งจบ จนจนแบบสามเดือนหกเดือนนี้ค่ะ มันไปในทิศทางที่แบบมันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะเพราะคุณมีเสน่ห์ แต่การเข้ามาค่ะเหมือนเขาไม่ได้มาแบบโสดสนิทอ่ะ อันอันนี้อยู่ที่ที่ที่ของตัวแต่ละคนแล้วนะคะว่าว่าจะตัดสินใจยังไงนะแต่สำหรับบางคนอ่ะยึดถือเรื่องศีลข้อสามเนาะบางคนก็อาจจะแบบไม่เอาเลยถ้ามาแบบนี้ฉันไม่เอา นะคะแต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบว่าเป็นคนมีเสน่ห์เหมือนกันเช่นกันเข้ามารักมาชอบคุณแต่พอการเข้ามาค่ะมันมีตัวเลือกทางเลือกอื่นๆเข้ามาใน ในในทิศทางของการเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็เหมือนคุณอยู่ในจุดที่มันเป็นความรักที่มันวุ่นวายซับสลับซับซ้อนมันแตกสลาย นะคะน่าจะไปเจออะไรกันมาเยอะนะสำหรับพลังงานวันนี้ ทั้งทั้งที่ตัวเราก็หล่อหลอมตัวคุณแบบ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอะว้าว แต่พอสิ่งนี้จบไปอะค่ะ เห็นไหมคะเอ็มเอ็มบอกแล้วว่าพลังงานของคุณอะดึงดูดคู่นะแต่เหมือนมันต้องรอให้สิ่งเหล่านี้จบไปก่อน อาจจะเป็นเรื่องของวารกรรมในเรื่องของความรักก็ได้นะคะคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะมีวารกรรมในเรื่องของความรักอยู่จะยังไม่ได้สมหวังในเร็วๆนี้นะคะแต่ถามว่าจะสมหวังไหมจะมีคนดีๆเข้ามาไหมมีมาแน่นอนอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องให้พ้นสามเดือนหกเดือนนี้ไปก่อนว้าว ขออีกหนึ่งใบค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนแบบความรักทำให้คุณแบบแตกสลายมาพอสมควรว้าวเห็นไหมคะ กำลังจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตจริงๆบางคนอาจจะเลือกขออยู่เป็นโสดไปก่อน Happy Life นะคะชีวิตใหม่ ขอขยาย Happy Life หน่อยได้ไหมขอขยายขอขยายของขวัญด้วยนะคะ ขอดูของขวัญหน่อยจ้า เป็นของขวัญเกี่ยวกับอะไร เป็นคนมีเสน่ห์นะคะจะมีคนเข้ามาจีบคุณจริงๆนะเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆคนคนนี้อาจจะเข้ามามอบอะไรให้กับคุณหลากหลายเลยนะคะอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียว นะ อาจจะแบบเข้ามาหลายคนหลากหลายคนแล้วก็แต่มองว่าเหมือนจะเอาของขวัญอะไรดีๆมามอบให้คุณนะคะ Happy Life ชีวิตครั้งใหม่เป็นยังไงคะ ว้าวได้แต่งงานแน่นอนค่ะ จี เอ็ม เพชรขึ้นมานะ เห็นไหมคะเอ็มพูดยังไม่ทันขาดคำเลยไพ่ของการแต่งงานไพ่ของความมั่นคงอาจจะต้องให้พ้นสามเดือนหกเดือนนี้ไปก่อนสำหรับคนที่เข้ามาดูพลังงานคลิปนี้ในวันนี้นะคุณมีคนรักคุณมีคู่แต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลานี้จะต้องรอไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะรอจนหล่อหลอมที่คุณเกิดภูมิปัญญาจะเกิดความแบบรักตัวเองอย่างอย่างชัดเจนจริงๆที่ไม่เอาความ เพราะตัวตนของคุณมันเป็นราชินีถือถ้วยเนาะเหมือนมีเมตตาใจดีมากๆเลย ดึงดูดคู่ดึงดูดคนรัก แต่การมีเมตตาของคุณนะคะ มันอาจจะเข้ามากระทบกับตัวคุณได้ แต่เหมือนต้องใช้เวลาสร้างภูมิปัญญา ราชินีถือดาบ คนมีประสบการณ์ มีภูมิปัญญา เจอประสบการณ์อะไรมามาก The Empress คนที่รักตัวเองเป็น เกื้อกูลผู้อื่นเป็น เกื้อกูลผู้อื่นเป็นหมายถึง การรู้ว่าจะต้องให้เท่าเท่าไหร่ ถึงเพียงพอ การรู้ว่าเราจะต้องรับในแบบไหนถึงกำลังดีกับตัวเรานะคะ ให้และรับที่เท่าเทียมนะ เรารับรองเลยว่า Happy Life ชีวิตใหม่ของคุณ อ่าสำหรับใครที่ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานนะ แต่บอกเลยคุณมีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะคะ ความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอน แต่อาจจะต้องผ่านช่วงที่มันวุ่นวาย สับสน แตกสลาย นะคะ ที่มันแตกสลายไปก่อน แล้วเดี๋ยว มันจะมีคนแบบเข้ามาให้คุณได้เลือกอะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เลือกให้ดีๆ เพราะหนึ่งในนั้นคือเนื้อคู่ของคุณค่ะอ่าพลังงานความรักวันนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบฟัง ถ้าใครชอบนะคะ ฟังแล้วใช่นะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลฟ์เองกันด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจเอ็มกันหน่อยนะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอ็มในวันนี้นะ แล้วบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะ คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่มีคู่แล้ว แต่คุณมีคู่ คุณมีเกณฑ์ได้แต่งงาน ต่อให้ไม่ได้อยากแต่งงาน ก็อาจจะเป็นแบบอยู่กันเป็นแบบครอบครัวกันไป รับรู้แบบฝั่งเขาฝั่งเราแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอ็มในวันนี้ พรใด พรอันดีใด พรอันใดสิ่งดีๆใดในสากลโลกนี้นะคะ ขอพรอันดีขอพรอันประเสริฐ จงส่งมอบให้ทุกๆคนนะคะ ได้รับนะคะ วันนี้เอ็มไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ